สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 ครับ กับรายการเปิดบล็อกโชว์กาวนะครับ วันนี้มาเปิด บล็อก Weiss Schwarz นะครับ เป็น booster ของ สัก เกมการ์ด Weiss Schwarz Sakura Wars นะครับ ก็นะครับ คือในคลิปที่แล้วที่ผ่านมาก็คือผมได้เปิด เป็น starter หรือเป็น TD นะครับ TD ของ Sakura Wars หรือ Sakura Taisen War เนี่ย นะครับ ก็คราวนี้ก็จะมาเปิดตัวบล็อกกัน ตัวบล็อกเนี่ยก็ จะ เนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ ดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังเป็นของแท้ลิขสิทธิ์นะครับ จากบริษัทคิดแอน คิดนะครับ โอเค นี่ แล้วก็จะมีเรียลตี้บอกนะครับนี่ SP 6 แบบ TGR TGR ผมไม่มั่นใจว่าอะไร 6 แบบนะครับ แล้วก็ Double R 6 แบบ SR 19 แบบนะครับ RR 10 แบบ Rare 22 แบบ U 28 U นี่คือ Uncom นะครับ แล้วก็ C คือ Common 28 CR น่าจะเป็น Climax Rare เนาะ Climax Rare 4 แล้วก็ CC เป็น Climax Common 8 นะครับนี่สักการะเทเซนโอเค ก็ ตัวเนี้ยก็ มาจาก เกม Sakura Taisen นะครับ ของค่ายเซกานะ แล้วอันนี้เป็นภาครีเมคคือภาคใหม่ล่าสุดเลย ก็มาจะเปิดให้กันทั้งหมด 2บล็อกอ่ะ เริ่มจากบล็อกแรกเลยครับ ก็จะมีซีลพลาสติกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกรรไกร ซีลพลาสติกออก ตัวบล็อกนะครับลืมบอกไป ราคาญี่ปุ่นก็คือต่อซอง 400 เยน ราคายกบล็อก 16 ซอง 6,400 เยนนะครับ โอเค ชึบ อันนี้เราจะเปิด 2 บล็อกด้วยกัน โอเค ใน 1 บล็อกจะมี promo card เนี่ยครับเขาเรียกว่า promo หน้ากล่อง 1 บล็อก นะครับ ได้ใบนี้ โอเค ครับ โอเค ชึบ16 ซองนะ 1 2 3 4 5 6 7ครั้งนี้ 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ซองครับ โอเค เดี๋ยวผม สองกล่องแยกไว้ก่อนนะครับ โอเค เราเริ่มเลย ชึบ ทีละซองนะครับ โอเค ผมตอน ใบนี้ครับ ชึบ โอเค แสงอาจจะมีไอ้นี่กันหน่อยเนาะ มีเหลืองแดง เดี๋ยว แดงฟ้าเหลืองโอเค แล้วก็เขียว นะครับใบนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ใบนี้ฟ้า ใบนี้แดง ตัวนี้ตัวหุ่นยนต์ เป็นระดับ rare แล้วโอเคแล้วก็มาเป็น climax common อันนี้เป็น rare นะครับชึบ แล้วก็ climax แดง โอเคซองต่อไปครับ การเคาน์เตอร์ซากุระเนี่ยไอไม่ใช่การเคาน์เตอร์ซากุระไอซากุระไทเซนหรือซากุระวอร์เนี่ยก็มี มาหลายภาคแล้วมีภาค1ภาค2แล้วก็ เป็น รถอินปารีสแล้วก็เป็นอเมริกาจะเป็นตัวพระเอกอีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาเป็นภาคนี้ก็เป็นกับญี่ปุ่นเหมือนเดิม เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบไอน้ำแล้วก็สู้กับสัตว์ประหลาดนะครับโอเคเขียวเนาะ ซากุระ แดง ไอ้นี้เหลือง เหลือง ซากุระนี่เขียว แล้วก็ เหลือง อันนี้ชุบ ใบนี้ครับพระเอกของเรื่อง นะครับเป็นระดับ R โอเค ไป2แล้วก็มา Climax Common Climax เขียว ซองที่3ครับ ซองที่3นี่คือผมตัดซองต่อซองเลยเนาะ โอเค เขียวครับ Common Common ฟ้าครับ เขียวครับ ฟ้าครับ เขียวครับ แดงครับ เหลืองครับ เหลืองเป็น rare แล้วเป็นหัว rare ไปนี้ครับ rare วิ่งวิ่ง แล้วก็ไคลแม็ก ชุบ ไม่รู้2บล็อกนี้จะได้ SP ไหม <laughs> ดวงล้วนๆครับเปิดแค่2บล็อก โอเค ฟ้าครับ ฟ้าครับ โอเคเขียวครับ ฟ้าครับ ฟ้าครับอันนี้มืดเลยเนาะน้องมืด <laughs> เขียวครับ แดงครับ ฟิงหัวแรกแล้วครับเป็นสีฟ้าชึบ แล้วก็ได้แค่แม็กฟ้านะโอเค ต่อครับ ในคลิปว่าจะเปิด2บล็อกแต่ไม่รู้จะเปิด2บล็อกดีไหมหรือจะเปิดบล็อกเดียวดีเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ โอเค ฟึบ เขียวครับ แดงครับ เหลืองครับ เหลืองครับ เหลือง เป็น2แลแล้วใบนี้2แลนะครับ วิ่งวิ่งสีเหลือง แล้วก็เป็นการ์ดเวท โอ้นี่แคปจากในเกมเลยเนาะ ฟ้า แล้วก็ อันเนี้ย อะไรเนี่ย SKR เนี่ย SKR นะ ระดับ ไม่รู้อ่ะเป็นฟ้าแต่เป็นคอมมอนอันนี้หัวแล ได้2แลแล้วก็ได้หัวแลด้วยโอเค ชุบ ต่อครับ สงสัยจะได้บล็อกเกลือเพราะว่าไม่ได้ ลายเซ็นเลยคือเกมเนี้ยลายเซ็นยิ่งใหญ่มากสวยมากนะครับ โอเค เขียวครับ ติดกันแป๊บนึงขอจัดระเบียบก่อนเนาะ ชุบชุบทำไมวางแล้วอยู่ติดกัน ชุบขอจัดระเบียบนะครับ โอเค เมื่อกี้กล่าวถึงลายเซ็นเนาะลายเซ็นเกมการ์ดเนี่ย ใครๆก็อยากได้สวยมากนะครับแล้วก็วาดใหม่ โอเค แดงเขียวครับ แดงครับ เหลืองครับ แดงครับ มาเป็น หัวแร่แล้วนะครับชิง อันนี้เป็น อะไรเนี่ยหุ่นยนต์ของตัวเขียว ตัวดินจานะครับชิงเกหัวแร่ แล้วก็มาเป็นไคลแม็กซ์ ต่อครับ โอเค ฟ้าครับ แดง เขียว เหลืองจ้า ไคลแม็กซ์มาเลยเป็น ไคลแม็กซ์นะครับไคลแม็กซ์เหลือง วางก่อน โอเคแล้วก็มาเหลือง แล้วก็มา แดงชุบ อันนี้ เป็นแรเหมือนครับชึ้งฟ้าแรฟ้าฟ้า ก็เป็นไคลแม็กซ์ โอเค ต่อครับ ซองต่อไป โอเคฟึบเป็นสีเหลืองครับ แดง เขียว อ่ะโทษที <laughs> วางผิดโอเค ครับผมแล้วก็เหลือง ฟ้าครับ ฟ้านะครับ แล้วก็เขียว ชิงใบนี้ครับเป็นหุ่นยนต์หัวแร่ ยนต์แดง ปึ๊บแล้วก็ไคลแม็กซ์ ต่อครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ หาพวกการ์ดนะครับก็มีจำหน่าย ที่ ร้าน KK4 นะครับ แล้วก็มี ร้านคิด คีคีทอยนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆร้าน KK4 หาซื้อกันได้นะครับ โอเคฟ้าครับ เหลืองครับ เขียวจ้า เขียวจ้า โอ้สองแร่แล้วครับตัวนี้สองแร่ ชึงระดับสองแร่ แล้วก็มาเขียวครับ แล้วก็มา โอเค ฟ้าอันนี้ หัวแร่นะครับ ชิงหุ่นยนต์ของซากุระครับ แล้วก็ ไคลแม็ก โอเค แดงครับ ฟ้า เหลือง เขียว สองแร่แล้วครับ สองแร่ ซากุระเนาะ โอเค สองแร่ครับ มันมี โอเค แดงครับ เขียวครับ เป็นระดับแร่ครับ ชิง แหละแล้วก็เป็น ไคลแม็กซ์ โอเคตอนนี้เราเหลือกันกี่ซอง เหลืออยู่6ซองเนาะเอาเป็นว่าผมเปิดแค่บล็อกเดียวแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันเกือบ10กว่านาทีแล้วเพื่อนๆอาจจะเสียเวลา แล้วก็เปิดให้ดูกันคร่าวๆว่า1บล็อกได้อะไรบ้างเนาะถ้าทางจะเกลือด้วย โอเคครับฟ้าครับ เหลืองครับ เขียวจ้า เขียวอีกแล้วครับ แล้วก็มาแดง แดงครับซากุระ โอเค อันนี้ระดับ SKR เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะโอเคเหลือง นี่แล้วก็มาเป็นหัวแรกครับสีเขียวชื่อ แล้วก็ไคลแม็กซ์ โอเค ต่อครับ โอเค แดงครับ เหลืองจ้า เขียว เดี๋ยวก่อนขอโทษ ลืมวางไป แล้วก็ฟ้าครับ เขียวครับ ฟ้า เขียวครับ แล้วก็มาเป็นเหลืองครับ อันนี้หัวแรครับ วิ่งวิ่งวิ่งโอเค แล้วก็มาไคลแม็กซ์โอเค ฟ้าครับ แดงจ้า เขียว อุ้ยโอนามิเป็นสองแรครับ ชึงตัวนี้สองแรอันนี้แดง เป็นเหลืองนะครับ สองแรเหลือง โอ้โห แล้วก็ซากุระ สวยอยู่ ชึงเป็นแดง แล้วก็มาเหลือง แล้วก็มาเป็นหัวแร่ครับ วิ่งวิ่งหัวแร่ แล้วก็ โอเค ใครนะ ต่อไปครับ เหลืองครับ ฟ้าจ้า เขียวจ้า ไฟแล้วครับ มาเป็นสองแรกอีกแล้วสองแรกเขียวนะครับโอเค สองแรกเขียวแล้วก็ เขียวนะธรรมดา แล้วก็ใบนี้ ฟุ้งโหแล้วก็ได้หัวแรมาด้วยนะครับ หัวแรแล้วก็ไคลแม็กซ์ โอเคเหลือสองซองสุดท้ายครับ ชิงฟ้าครับ เหลืองจ้า แดงจ้า เหลืองครับ แดงครับ แดงอีกแล้ว แล้วก็มาเป็นเหลือง หัวแรกครับ เป็นแดง แล้วก็ไคลแม็กซ์ ชิงสองสุดท้ายครับ โอเค เหลืองฟ้าครับ เขียวครับ เหลืองครับ ฟ้าจ้า อุ๊ย เป็น SR ครับ เป็นฟอยล์เขียว อันนี้เป็นฟอยล์เลยนะ วิ่งวิ่งกันนะครับ เป็นเลื่อมๆ โอเค แล้วก็ โอเค อันนี้หัวแรโอ้ได้ทั้งหุ่นยนต์ได้ทั้งอันนี้เลยนะปึ๊บ แล้วก็ไคลแม็กซ์โอเคครับ ก็ผมขอรีวิวแค่บล็อกเดียวละกัน เพราะเสียเวลาตอนนี้15เกือบ15นาทีละเพื่อนเพื่อนอาจจะเสียเวลา ก็เดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูกันนะครับว่าได้อะไรกันบ้างชึบ common เราไม่ต้องสรุปเนาะโอเค เราไปสรุปที่การ์ดในนี้เดี๋ยวขอปึ๊บอันนี้ SP 1บล็อกได้ SP ชัวร์ๆแล้ว1ใบสอง rare ครับ ระดับ rare rare นะครับสอง rare สอง rare สอง rare ครับสอง rare ระดับ SP กับ2 rare เนี่ยมันหรือว่าระดับ rare เนี่ยบางใบเนี่ยคือมันเป็นใบเดียวกันนะก็คือ1บล็อกได้1 SP ครับ อันนี้คือบล็อกเกลือนะแล้วก็5 rare แล้วก็หัว rare 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ใบ หัว rare 15ใบนะครับจึงโอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไคลแม็กก็ไคลแม็กก็ไคลแม็กมีกี่ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไคลแม็กเป็น15ใบนะครับ แล้วก็ promo หลังกล่องโอเคครับ ก็การรีวิวการ์ดก็หมดเพียงเท่านี้ครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ Channel Art KK4 นะครับ เพื่อทำให้ผมออกคลิปเรื่อยๆต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอรบกวนฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ